แบบนี้
โอ้
โอ้โห หน้าตาเหยเกเลยทีเดียว สรุปว่าเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดๆได้
คู่
คู่กัดสะบัดข่าว
ไม่ว่าจะฝุ่นควัน ความร้อน ความคันจากรังแค จัดการด้วย Clear Ice Cool Menthol สามพลังสะอาดสดชื่น ช่วยขจัดรังแค พร้อมพลัง Triple Zero Check หมดความกังวลเรื่องรังแค ความคัน และช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย เพื่อผมสวย มั่นใจไร้รังแค Clear
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการดื่มกาแฟ ลองหันมาเลือกดื่มกาแฟสูตรเฉพาะของอาจารย์วิโรจน์ที่ไม่มีน้ำตาล ไม่มีคอเลสเตอรอล และยังเพิ่มด้วยส่วนผสมของสารสกัดเห็ดหลินจือและเก๋ากี้กลิ่นหอมน่าทาน รสชาติเข้มข้นหวานมัน อร่อย กลมกล่อม ถูกใจคอกาแฟแน่นอน อร่อยได้ทุกวันจะทานคู่กับเบเกอรี่หรือขนมที่เราชอบก็ได้ อร่อยกลมกล่อมแบบไม่มีน้ำตาล ไม่มีคอเลสเตอรอล และยังมีสารสกัดเห็ดหลินจือและเกากี้อีกด้วยนะครับ โปรโมชั่นพิเศษกาแฟอาจารย์วิโรจน์สี่กล่องปกติ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาท พิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เฉพาะ ยี่สิบ ท่านแรก แถมฟรีอีก สอง กล่อง โทรด่วนที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สอง ห้า ทั้งหมด หก ชิ้น จากปกติ สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ลดกว่า เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สอง ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สอง ห้า โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ไทยรัฐที่สุดแห่งปีมาร่วมโหวตให้กับที่สุดในใจคุณและลุ้นของรางวัลรวมมูลค่ากว่า สี่แสน บาท ร่วมโหวตได้ตั้งแต่วันนี้ถึง เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดูข้อมูลเพิ่มเติมและติดตามผลโหวตได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ร่วมสนับสนุนที่สุดแห่งปีโดย
สวัสดีปีใหม่นะคะ สองพันยี่สิบสอง แล้วนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็มีสุขภาพจิตใจที่แข็งแรงนะคะ พร้อมที่จะเอาชนะอุปสรรคทุกอย่างนะคะ แล้วก็ต้อนรับสิ่งดีๆที่จะเข้ามานะคะ ส่วนอะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไปกับปีเก่านะคะ ขอให้มีความสุขแข็งแรงกันทุกคนค่ะ
มีน้ำปลาร้าตำนัวติดบ้านไว้บรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
ตำนัวอร่อย ตำนัวแซ่บตำนัวนัวนัว
ทำกินเองที่บ้านสบายใจมีน้ำปลาร้าตำนัวติดบ้านไว้หรือยังคะ
น้ำปลาร้าตำนัวแซ่บนัวนัว
ผมแนะนำครับ
กว่าจะได้ผมที่ชอบต้องกัดสีตั้งกี่รอบ ดัดลอนตั้งกี่ครั้งแต่ก็ไม่กังวลเรื่องผมเสีย
ใหม่ Dove Intense Repair พร้อม Smart Target Technology ช่วยบำรุงผมเสียตรงจุดให้ผมนุ่มดูอิ่มน้ำเรียงเส้นสวยทันทีใหม่ Dove
สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส ห้าจี คลื่นมากสุดเร็วที่สุดทั่วไทย เครื่องใช้ไฟฟ้า Electrolux ช่วยให้ทุกมื้ออร่อย Make it last Electrolux เอาละคุณผู้ชมครับ ถ้ามีโอกาส